อ่ะนะครับสวัสดีนักเรียนชั้น เกรดหกนะครับนะวันนี้นะครับกลับมาพบกับมาสเตอร์บาร์อีกแล้วนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นการเรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เรียนในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวตามหลักทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วเนาะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะเปิดให้ดูนะครับอ่านี่นะฮะนี่นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนถึงเรื่องนี้ไว้นะเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวนะครับตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้แรงรับแรงและความความสมดุลนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับเราจะเรายังได้เรียนรู้ว่าระบบใดบ้างนะครับที่ช่วยให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบประสาทนะครับที่มีหน้าที่ในการควบคุมและสั่งการนะครับสองคือระบบโครงร่างและหรือระบบกระดูกนะครับที่เป็นตัวทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อนะครับที่ทำหน้าที่ในการยืดหดนะครับเพื่อให้ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งทั้งสามระบบนี้นะครับทำงานเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะนะครับแล้วก็เรื่องของการรับแรงการใช้แรงนะครับความสมดุลเราเรียนไปแล้วว่าคืออะไรนะครับวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงนะครับเพิ่มพูนและวิธีปฏิบัติของตนเองและผู้อื่นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการนำหลักการทั้งหมดมาใช้นะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเขาบอกว่านะฮะเข้าเรื่องเลยนะเขาบอกว่าการเล่นเกมหรือการเล่นกีฬานะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถนำนำหลักนะครับนำหลักการขอโทษนะครับขออนุญาตแก้ไขหน่อยอ่าโอเคนะครับนำหลักการเคลื่อนไหวทั้งสามรูปแบบเนี่ยครับมาปรับใช้ในการเล่นเกมกีฬาได้นะมีอะไรบ้างนะนะครับหนึ่งคือการใช้แรงนะครับสองคือการรับแรงสามคือความสมดุลนะครับสามหลักนี้สามารถนำมาใช้ได้นะครับนำมาใช้ได้จำเป็นต้องนำมาใช้เลยนะครับเราจะไปใช้ตอนไหนบ้างล่ะนะครับเราจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับตัวอย่างในการรับแรงนะครับการรับแรงไหนอยากให้นักเรียนลองช่วยคิดสินะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างมาสามแบบด้วยกันนะครับเช่นการรับลูกแชร์บอลนะครับการรับลูกแชร์บอลของผู้ถือตะกร้านะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรับแรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับในขณะที่ลูกบอลนะครับลอยมานะครับลอยมาจะมีผู้เล่นอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับที่ทำหน้าที่ถือตะกร้าใช่ไหมนะ ผู้เล่นคนที่คนที่ถือตะกร้านะครับ จะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อรับลูกบอลนะครับ ให้อยู่ในตะกร้า นะครับ ให้อยู่อยู่ในตะกร้านะครับ ไม่ให้ตะไม่ให้ลูกบอลอ่ะ เข้าตะกร้าแล้วกระเด็นออกนอกตะกร้านะครับ เพราะนั้น จึงมีการนำเรื่องของการรับแรงมาใช้ นะครับ ในขณะที่ลูกบอลลอยลอยมานะฮะกำลังจะลงตะกร้านะครับ คนที่ถือตะกร้าจะต้องยื่นมือออกไปนะครับ ยื่นมือไปเพื่อเอาตะกร้าเนี่ยรับลูกบอล ในขณะที่ลูกบอลนะครับ ลงตะกร้าแล้ว นะ คนที่ถือตะกร้ามีหน้าที่ทำอะไรครับ ผ่อนแรง นะครับ ผ่อนแรงเพื่อที่จะนะครับ ประคองให้ลูกแชร์บอลนั้นอยู่ในตะกร้าไม่กระดอนออกไป นะครับ ด้วยการนะครับ ด้วยการทำไมครับ เอาแขน ลงนะครับจากเดิมเราชูขึ้นนะครับ พอลูกลงปุ๊บเอาแขนลงมาเพื่อเป็นการตามแรงรับแรง รับแรงกระแทกจากลูกบอล ถ้าคนถือตะกร้านะครับ ไม่มีการ ย่อแขนลงนะครับ ลูกบอลเรามาค่าก็ถือไว้เฉยๆนะครับ ทำให้ไหมครับ ทำให้เกิดแรงปะทะนะ ลูกบอลอาจจะกระเด็นออกจากตะกร้าได้ นะครับ ต่อไปการรับลูกบาสนะครับ การรับลูกบาสจากเพื่อน นะ เวลาเพื่อนที่ส่งลูกมาให้เรานะครับ เวลาที่เรารับเราจะต้องกางแขนใช่ไหมกางแขนนะครับกางนิ้วทั้งห้าเหมือนที่มาสเตอร์สอนไปแล้วนะครับกางแขนกางนิ้วทั้งห้าเสร็จปุ๊บเมื่อ ลูกบาสนะครับ มาถึงมือเราเราจะมีการย่อแขนหดแขนนะครับ นะครับกล้ามเนื้อจะมีการสั่งการสมองมีการสั่งการให้กล้ามเนื้อมีการหดตัวนะครับ รับลูกบาส เสร็จปั๊บนะครับ อาจจะมีการผ่อนแรงด้วยการก้าวถอยหลังก้าวถอยหลังนะครับ หรือแค่ย่อแขนก็ก็เพียงพอนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีการผ่อนแรงนะครับ เวลาที่เรารับลูกปุ๊บลูกอาจจะหลุดมือได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น ลักษณะจะคล้ายกับการรับลูกบอลของผู้รักษาประตูนะครับ ผู้รักษาประตูถ้าใช้มือรับนะครับ จะต้องมีการ กางนิ้วนะครับ รับลูกบอลมาปะทะมือปั้งนะครับ มีการย่อแขนนะครับ ผ่อนแรงลงนะ แต่ถ้าผู้รักษาประตูนะครับ ไม่มีการผ่อนแรง ไม่มีการรับแรงนะครับ ลูกบอลก็จะ กระทบกับมือแล้วจะก็จะกระดอนออกไปนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ เคลียร์นะครับนะนักเรียนลองคิดซิว่านอกเหนือจาก ที่มาสเตอร์ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ มีอะไรอีกที่เป็นการรับแรงนะครับ เช่น อะไรครับ อ่ะเวลาที่เรากระโดดง่ายๆเลยนะครับ เวลาที่เรา นะครับทำการกระโดดนะขณะที่เรากำลังลงสู่พื้นนะครับ เราจะมีการย่อเข่าใช่ไหมมีการย่อเข่า ใช่ไหมครับอ่าอันนั้นแหละคือการรับแรง นะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างในการ ใช้หลักความสมดุลนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เป็นหลักนะครับความสมดุลนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขอพูดถึงหลักการใช้แรงก่อนนะครับการใช้แรงเช่นการเตะลูกฟุตบอล การออกแรงปาสิ่งของ การออกแรงส่งลูกบาสให้เพื่อน นะครับการออกแรงกระโดดนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นการใช้แรงนะครับซึ่ง ยกตัวอย่างได้ไม่ ไม่ยากนักนะครับเราเราใช้กันอยู่แล้วแรงนะครับทีนี้ เรื่องของการรับแรงกับความสมดุลเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มีความละเอียดมากกว่านะฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของหลักความสมดุล นะครับยกตัวอย่างเลยเช่นการปั่นจักรยานนะครับการปั่นจักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อเราขึ้นไปควบคุมบนยานพาหนะเสร็จปุ๊บนะครับถามว่าถ้าเราไม่มีการทรงตัวที่ดีนะครับหรือมีสมดุลที่ที่ดีนะครับจักรยานจะทำไมครับ มันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาใช่ไหมนะครับเพราะว่าเรา ไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางจุด center ได้แต่ถ้าเรามีความสมดุลที่ดีนะครับเรารู้ว่าเออน้ำหนักมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับจักรยานมันถึงจะวิ่งตรง มอเตอร์ไซค์มันถึงจะนิ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความสมดุล นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือสเก็ตบอร์ดนะครับเวลาที่เราขึ้นมาอยู่บนสเก็ตบอร์ดทำไมฮะ พื้นที่มันแคบใช่ไหมพื้นที่มันแคบนะครับน้ำหนักตัวเรามันเยอะนะเวลาถ้าเรามีการควบคุมที่ไม่ดีนะครับมีความสมดุลที่ไม่ดีเนี่ยสเก็ตบอร์ดมันจะไหมครับมันจะเบี้ยวมันจะโซซัสโซเซเหมือนคนเมาเลยนะแต่ถ้าเรานะครับมีความชำนาญในการเล่นแล้วนะครับรู้หลักการทรงตัวรู้หลักความสมดุลแล้วนะครับเวลาที่เราอยู่บนสเก็ตบอร์ดมันก็จะวิ่งไปได้ตรงตามทิศทางที่เรากำหนด นะครับเป็นต้นนะ โอเคครับนะในเนื้อหาส่วนนี้ครับก็มีไม่เยอะนะในเรื่องของการปรับปรุง นะครับ การปรับปรุงเพิ่มพูนวิธี ปฏิบัตินะครับของตนเองนะเพื่อนำไปใช้ในการเล่นกีฬาได้หรือนำไปใช้ในการทำอะไรอ่ะ กิจวัตรประจำวันเดินวิ่งอะไรกระโดดพวกนี้ครับถ้าเรามีหลักสามอย่างนี้ที่ทำไมครับที่ดีเราก็จะปฏิบัติกิจกรรมนั้นได้อย่าง อย่างไรครับอย่างปลอดภัยเลยนะอย่างปลอดภัยนะครับเช่นถ้าเรามีความทรงตัวดีปั่นจักรยานมันก็จะไม่ล้มใช่ไหมบางคนปล่อยมือได้ปั่นจักรยานใช่ป่ะครับนะแต่ถ้าเรามีหลัก การทรงตัวที่ไม่ดีนะครับมีการใช้แรงที่ไม่ดีเราไม่รู้หลักการของมันนะครับ เวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรมันก็อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยได้นะครับความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ นะทีนี้นะครับจากที่เราเรียนมาเนี่ย จะสังเกตอย่างหนึ่งว่า วิชาพละศึกษานะครับ เป็นวิชาที่ ใช้ทุกศาสตร์ทุกวิชาเข้ามารวมกัน อ่ะอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะ ในเรื่องของการใช้แรงการรับแรงนะครับความสมดุลเนี่ยนักเรียนเคยเรียน เคยเรียนในรายวิชาไหนนอกเหนือจากวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ มาสเตอร์เชื่อว่าพวกเราเคยเรียนมาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับเรื่องของฟิสิกส์ ใช่ไหมการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวการผลักการดันการรับแรงการส่งแรงนะครับทุกอย่างเห็นไหมครับว่า วิชาพละศึกษานะครับสามารถนำศาสตร์ทุกวิชาเนี่ยมาปรับใช้นะครับเป็นการใช้ดีกว่าเป็นการใช้ทุกศาสตร์วิชา นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นการทำไมครับ บูรณาการนะครับระหว่างพละศึกษาเข้ากับวิทยาศาสตร์ นะครับนะอ่ะโอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ ที่อะไร ที่สี่หรือเปล่าที่สี่นะครับในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวร่างกาย นะ โอเคนะครับก็เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ อ่าการรับแรงการใช้แรงความสมดุลนะครับขั้นตอน ไม่ใช่สินะการนำไปใช้ดีกว่าการนำไปใช้ใน ตัวอย่างต่างๆสถานการณ์ต่างๆนะครับก็เราก็ได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาสเตอร์นะครับก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับอ่าเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนเนี่ยนะครับให้พวกเราลองทำกันเพื่อไม่การอะไรไหมครับ ทดสอบความเข้าใจว่าเราเรียนแล้วเราเข้าใจหรือเปล่านะครับไม่ใช่โอ้ฟังโหเชื่อบาสพูดอะไรเพลินจังเลยสนุกจังเลยหนูฟังจนหลับไปเลยนะครับแบบนี้มันอาจจะไม่เกิดความรู้นะครับมาสเตอร์ก็ไม่รู้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่านะแต่ถ้าพวกเรานะครับมีการทำแบบทดสอบนะครับเพื่อเป็นการวัดและประเมินผล นะมาสเตอร์ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ อ่าโอมเรียนแล้วเข้าใจนะเอออาราตีเข้าใจนะต้นกล้าเข้าใจนะสยามเข้าใจนะนะครับหนูยิ้มไม่เข้าใจการใช้แรงคืออะไรแบบนี้นะครับก็จะได้รู้นะอ่ะ โอเคครับก็วันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับก็เราเหลือเวลาเจอกันอีกไม่มากแล้วเนาะนะครับอีกประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับก็จะทำการสอบ final นะครับ final แล้วทีนี้เราก็ เทอมหน้าน่าจะได้มาเจอกันนะครับนะน่าจะได้มาเจอกันนะมาสเตอร์ก็อยากเจอทุกคนแล้วเหมือนกันโอเคนะครับก็วันนี้นะครับมาสเตอร์ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มือหายมือหาย